ระทึกไฟไหม้ชุมชนริมคลองซอยพหลโยธิน 57 ย่านบางเขนบ้านวอด 3 หลังเจ้าของบ้านเผยได้ยินเสียงพลุฉลองปีใหม่ก่อนเพลิงไหม้ชั้น 2 เมื่อเวลา 3:45 นาทีวันที่ 1 มกราคม 2568 ร้อยตำรวจเอกณพลทองรัตน์รองสารวัตรสอบสวนสน.บางเขนรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ภายในซอยพหลโยธิน 57 ถนนพหลโยธิน แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมประสานสถานีดับเพลิงบางเขนนำรถน้ำ3 คัน และอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุเป็นชุมชนริมคลองลักษณะเป็นบ้านไม้2 ชั้นปลูกติดกันหลายหลังคาเรือนพบเพลิงไม่ลุกลามอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ จึงฉีดน้ำใช้เวลาประมาณ 20 นาที สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้พบบ้านเรือนถูกเพลิงไม่วอด3 หลังคาเรือน และมีผู้ชาย1 รายได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากกระโดดจากกำแพง จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมรประชาชื่น สอบถามนายวรวิทย์สงวนนามสกุล อายุ 39 ปีอาชีพเก็บของเก่า เป็นเจ้าของบ้านต้นเพลิงให้การว่าก่อนเกิดเหตุนอนหลับพักผ่อน พร้อมน้องสาวอยู่บริเวณชั้นล่างจู่ๆได้ยินเสียงดังพรึบเกิดขึ้นชั้น2เมื่อไปดูพบแสงเพลิงไหม้จึงใช้น้ำราดแต่ไม่สามารถดับเพลิงได้ตนและน้องสาว จึงรีบออกจากบ้านทันทีก่อนที่เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว ส่วนสาเหตุตนไม่รู้ว่าเกิดเพลิงไหม้ได้อย่างไร เพราะก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงจุดพลุฉลองปีใหม่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนผู้พักอาศัย และประสานกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อสรุปสาเหตุเพลิงไหม้ต่อไป